เคยมีหลวงตาองค์หนึ่งนะครับ เคยเล่าให้ผมฟังเมื่อตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ แกบอกว่ามีคนไทยคนหนึ่งกับคนฝรั่งคนหนึ่ง หรือคนทวีปนู้นนะเขาคุยกันนะฝรั่งท้าคนไทยนะครับเขาบอกว่า คนไทยอ่ะนะมีผลไม้อะไรที่สามารถงัดออกมาหรือเอามากินให้ดูเนี่ย สามารถทำให้ ข้าเนี่ยหรือฝรั่งเนี่ยนะครับ เขา พูดอย่างนั้นนะครับ ว่าสามารถทำให้เขาเนี่ยรู้สึกนึกอยากหรือน้ำลายสอ หลวงตาแกเล่าแบบนี้นะคนไทยก็งัดผลไม้ออกมานะครับแอปเปิลนะครับฝรั่งก็บอกว่า no นะครับ ยังไม่นึกอยาก กล้วยนะครับฝรั่งก็ยังไม่นึกอยากนะยังไม่นึกอยาก
Wow.
แล้วก็ มะม่วงนะครับ เอามะม่วงมากินโชว์เลยนะครับ
Wow.
ก็ยังน้ำลายไม่สอ เอาตำส้มตำมาตำมาให้กินนะครับ มาตำให้กินกินให้ดูเนี่ย ก็ยังไม่นึกอยากนะครับ ทีนี้คนไทยคนนี้นะครับ เขาก็งัดผลไม้ออกมานะครับโอ้เยอะมากนะครับ ผมคงสาธยายไม่หมดแน่นะครับ ทีนี้นะครับเขาก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ มีผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยคงจะนึกออกนะครับ ว่าเป็นผลไม้อะไรนะครับ แต่ทีนี้คำถามมีอยู่ว่านะครับ ถ้าผมเอามากินให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามคนไทยก่อนนะครับ ให้คอมเมนต์ตอบมาด้วยนะครับ ว่าใครน้ำลายสอบ้างนะครับ แต่ผลไม้ชนิดนี้นะครับ คนไทยเอาออกมากินนะครับทำให้ฝรั่งนึกอยากแล้วก็ยอมแพ้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในทางกลับกันนะครับฝรั่งเขาก็งัดผลไม้ของบ้านเขามากินโชว์ให้คนไทยดูเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นผลสำหรับคนไทย คนไทยไม่นึกอยากเลยผลไม้เมืองหนาวผลไม้บ้านเขานะต่างประเทศนะครับ เขาไม่นึกอยากนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับฝรั่งก็มาสยบด้วยผลไม้ชนิดนี้นะครับ นี่เลย ใครน้ำลายสอยอมรับมาด้วยนะครับ นี่พริกเกลือ เนี่ย คนไทยกินผลไม้ชนิดนี้ครับ ที่ทำให้ฝรั่งน้ำลายสอเนี่ยผมยังน้ำลายสอเลยนะครับ ใครดูอยู่นะครับ ที่กำลังดูอยู่ผมกินอยู่นะใครน้ำลายสอให้ยอมรับมาด้วยนะครับ เป็นไงครับน้ำลายสอหรือเปล่า แหมมันหยุดไม่ได้เลยนะ ผลไม้ชนิดนี้แหละครับ ที่ทำให้ฝรั่งยอมแพ้ แล้วก็น้ำลายสอ จนต้องขอคนไทยนะ กินผลไม้ชนิดนี้ด้วย ก็คือมะขามบ้านเรานั่นเองนะครับ เอา อย่าลืมเม้นต์มาบอกเลยนะว่าใครน้ำลายสอ